พร้อมกันหรือยังเด็กๆ นิทานเรื่องใหม่จะเริ่มแล้วนะ มานั่งใกล้ๆ แล้วจะเล่าให้ฟัง นิทานบันดาลสุขวันนี้เสนอนิทานเรื่องภูผากับแก๊งมดนักสร้างฝัน ในหมู่บ้านเล็กๆ บนเชิงเขาที่เต็มไปด้วยธรรมชาติและความเงียบสงบ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อภูผาอายุ 10 ปี เขาชอบวาดรูปและฝันอยากเป็นนักสร้างสะพาน แต่มักถูกเพื่อนล้อว่าเพ้อเจ้อ วันหนึ่ง ภูผาพบกับแก๊งมดพูดได้ที่กำลังสร้างสะพานจากกิ่งไม้เพื่อข้ามลำธาร แก๊งมดมีหัวหน้าชื่อแม่มดพูนทรัพย์ แม่มดบอกภูผาว่า เราเป็นแก๊งมดนักสร้างฝัน ใครที่มีความมุ่งมั่นและอดทน พวกเราจะช่วยให้ความฝันของเขาเป็นจริงได้ ภูผาอยากพิสูจน์ว่าฝันของเขาไม่ได้เพ้อเจ้อ จึงยิ่งมุ่งมั่นและอดทน พยายามวาดภาพสะพานเป็นจุดเชื่อมต่อในหลาย ๆ ที่ เพื่อสร้างความสะดวกสบายในการเดินทางให้คนในหมู่บ้าน เมื่อแม่มดเห็นถึงความมุ่งมั่นของภูผา จึงตกลงช่วยทำให้ฝันที่เขาอยากเป็นนักสร้างสะพานเป็นจริงขึ้นมา และภูผาก็ได้สร้างสะพานไว้ในหมู่บ้านมากมายหลายที่ได้ตามที่เขาคิดไว้ จนทำให้ทุกคนในหมู่บ้านชื่นชมและสนับสนุนความฝันของเขา นานวันผ่านไปภูผาเติบใหญ่กลายเป็นนักออกแบบสร้างสะพานที่มีชื่อเสียง และมีผลงานการสร้างสะพานในเมืองใหญ่ๆหลายที่ได้อย่างที่เขาเคยฝันไว้ตั้งแต่ในวัยเด็ก เห็นแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ขอเพียงแค่เรามีฝันและไม่ละความพยายาม สักวันเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะไปถึงฝันนั้น นิทานดีๆยังมีหลากหลาย อย่าลืมกด subscribe แล้วมาฟังกันใหม่นะจ๊ะ